สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายนปี 2566 ค่ะมามี้ Oscar นำเรื่องดีมาอัปเดตอีกแล้วทุกคนห้ามพลาดนะอยากให้ตามกันไปเรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะพี่น้องชาวนาเกษตรกรนะเรื่องนี้นะ ล่าสุดคือไทยเนี่ยเราส่งออกนะคะอยู่ที่600ดอลลาร์ต่อตันนะสำหรับข้าวราคาพุ่งแรงจริงๆทีนี้เป็นแบบนี้มันส่งผลต่อราคาอาหารนะในตลาดเอเชียของเราเองภูมิภาคเอเชียของเราเลยนะที่จะได้รับผลกระทบมาก ยิ่งล่าสุดที่บอกว่าอินเดียเขางดการส่งออกเนี่ยมันกระทบอุปทานต่างๆเลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาวนาคนนี้ด้วยนะคะมาเลยค่ะทีมนักเศรษฐศาสตร์ของ HSBC นะคะนำโดยนายเฟเดริก นูแมนค่ะคาดการณ์ว่าการพุ่งขึ้นของราคาอาหารจะเพิ่มความกังวลให้ธนาคารกลางของหลายประเทศนะคะที่กำลังพยายามควบคุมเงินเฟ้อเนื่องจากราคาข้าวค่ะซึ่งเป็นอาหารหลักของภูมิภาคเอเชียนะคะนั้นมีการพุ่งขึ้นรุนแรง สูงขึ้นนะคะรุนแรงที่สุดนะนับตั้งแต่ปี 2551 มาและวิกฤตอาหารนะคะที่เกิดขึ้นในปี 2551 นั้นนะทุกคนอาจจะกลับมาอีกครั้งค่ะหากมองย้อนไปในเวลานั้นจะพบว่าราคาข้าวที่พุ่งขึ้นในบางประเทศนั้นได้ลุกลามไปยังตลาดอื่นๆค่ะอย่างรวดเร็วด้วยนะ ในขณะที่ผู้บริโภคและรัฐบาลทั่วภูมิภาคเอเชียนะคะก็ประสบกับความยากลำบากในการสร้างความมั่นคงของอุปทานค่ะ ทีนี้เนาะทุกคนค่ะนอกจากนี้การพุ่งขึ้นของราคาข้าวนะคะยังส่งผลกระทบให้ราคาอาหารประเภทอื่นๆนี้พุ่งขึ้นตามมาเช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นข้าวสาลีค่ะในขณะที่ผู้ซื้อต่างก็หันไปหาอาหารทางเลือกอื่นๆเนาะ ทีมนักเศรษฐศาสตร์ของ HSBC ได้ระบุไว้นะคะ ต่อมานะคะทุกคนค่ะนายดูแมนนะคะระบุว่าราคาส่งออกข้าวจากประเทศไทยนะคะซึ่งเป็นราคามาตรฐานโลกนั้นนะคะพุ่งขึ้นแตะระดับกว่า600ดอลลาร์ต่อตันค่ะซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นเกือบ 50% เลยนะคะเมื่อเทียบเป็นรายปีค่ะซึ่งนั่นเป็นปัญหาสำหรับเจ้าหน้าที่ฝ่ายกำหนดนโยบายค่ะเนื่องจากทิศทางราคาข้าวนั้นนะคะสวนทางกับราคามะเขือเทศและหัวหอมค่ะที่เขามีแนวโน้มจะกลับสู่ระดับปกติหลังจากที่พุ่งขึ้นก่อนหน้านั้นนะคะเนื่องจากมีวงจรการเพาะปลูกสั้น ในขณะที่ราคาข้าวนั้นนะคะมีแนวโน้มเร่งตัวขึ้นอีกเป็นเวลานานขึ้น ข้าวเหล่านี้แหละทุกคนแม่ถ้าแบบนี้อาจจะเป็นข่าวดีกับชาวนาก็ได้นะโดยเฉพาะมามีเอง <laughs> นะคะนะอยากได้ผลผลิตเยอะๆจริงๆเลยค่ะเห็นเป็นแบบนี้เนาะ ต่อมาค่ะทุกคนค่ะนายดูแมนนะคะยังกล่าวต่ออีกด้วยนะคะว่าการนำเข้าข้าวทั่วโลกเพื่อการบริโภคพุ่งขึ้นประมาณ2เท่านะคะในช่วง 25 ปีที่ผ่านมาค่ะและเพิ่มขึ้นราว 4% เลยนะคะนับตั้งแต่เกิดวิกฤตราคาอาหารปี 2551 นะคะซึ่งหมายความว่าภาวะชะงักงันที่เกิดขึ้นในประเทศใดประเทศหนึ่งค่ะจะสามารถลุกลามไปยังประเทศอื่นๆได้นะคะเป็นวงกว้างกว่าที่เกิดขึ้นในอดีต ปี 66 เรานี่แหละปี 2566 เนี่ยนะคะจะขยายเป็นวงกว้างนะคะกว่าอดีตที่ผ่านมาและสำนักงานข่าวบลูมเบิร์กนะคะรายงานว่าฝนที่ตกไม่ตรงตามฤดูกาลนะคะและภาวะแห้งแล้งในหลายๆพื้นที่ของโลกนะคะกำลังสร้างความเสียหายต่อพืชผลด้วยนะทุกคน อย่าลืมมองในมุมนี้ด้วยเนาะ อีกทั้งยังทำให้อุปทานลดลงค่ะและส่งผลให้ต้นทุนพุ่งสูงขึ้นไปอีก และเมื่อไม่นานมานี้นะคะอินเดียค่ะซึ่งเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลกเนาะได้ออกมานะคะจำกัดการส่งออกข้าวไปยังประเทศนะคะต่างๆเนาะเพื่อควบคุมราคาภายในประเทศของเขาอะที่มามีได้ทำค่ะได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ทุกคนลองย้อนไปชมได้นะคะนะ ซึ่งมาตรการดังกล่าวนี้นะคะทุกคนคะยิ่งส่งผลกระทบต่ออุปทานข้าวในตลาดโลกด้วย นะคะเจอขาใหญ่รายใหญ่ทำแบบนี้ก็แน่นอนค่ะกระสับกระส่ายไปทั่วกันหมดเลยนะระสับระสายไปทั่วเลย เนาะทุกคนค่ะวันนี้มามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะนะเรื่องราวดีๆนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรร่วมกันคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะมามีต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจกรุงเทพธุรกิจนะคะขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะแล้วพบกันใหม่นะบ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ